อันนั้นกล่องอะไรน่ะเห็นถือจังเลยถือทุกวันเนี่ยกล่องอันเนี้ยกล่องข้าวป่ะ
โอ้เห็นแล้วจะตกใจอะเนี่ย
อะไรอะอะไรเนี่ย
กบเหลาดินสอ ที่น่า ดูที่สุดก็คือกรรไกรตัดหนวด
ไหนด้วย อ๋อคิดว่าของเล่นเมย่า
Hi good morning food โอ้โหเป็นฝรั่งมาเลยนะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมา ลองกิน แบบนี้มั่งเช้ามันก็อยู่ท้องกันนะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรทบ
ขนมปังแฮม
แฮมเหรอ
ไข่ดาว
ไข่ดาว ผัก อิ่มเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นทำไปเล่นไปอิ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้อิ่มมันแน่นเลยแหละ
แน่นเลยแหละนะก็ลองกินแบบนี้ดู มันก็เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ ตบท้ายด้วยโกโก้ ฝีมือคุณมาเข้าครัวแม่มาลา มีซอสอะไรเนี่ย
ญี่ปุ่น
โอ้โห กินฝรั่งแล้วพอกินญี่ปุ่นอีก มันไม่มีซอสพริกเหรอ
มีอยู่ที่บ้านสวนอะ
ไปขับรถไปเอาไป
รอได้ก็จะขับให้นะรอได้ไหมล่ะ
อันนี้ซอสญี่ปุ่น ลองกินดู นะ โอเค แล้วก็ กินไม่ใช่ได้ โอเค เปรี้ยวๆหน่อย นะใครอยู่บ้านว่างๆก็ลองทำกินดูง่ายๆนะ ซื้อไอ้ พวกแฮมมากินพวกผัดพวกต้มพวกอะไรของไทยๆไปเยอะแล้วลองกินนี้ดู มันก็ได้รสชาติอย่าง นะ
นี่จะไปไหนต่อเนี่ย
วันนี้อัดรายการวันนี้อัดชิงร้อย
อืม วันนี้ไม่ปล่อยเพื่อนเหรอ
หนูหัวไม่มีแล้วไม่ดักเลย
ฮะ
ไม่ได้ข่าวมีนะเดี๋ยวนี้
เออเงียบไปเลย
เงียบไปเลย ไม่ได้ข่าวเลยไม่ได้ข่าวเลยว่ามี
ตั้งแต่เอาไปปล่อยวันนั้นใช่ไหม
แต่เขาตามเพื่อนฝูงว่าอยู่ป่าดีกว่าอยู่ป่าครับมัน
ท้องทุ่งนา เอ๊ะหนูนี่มันชอบอยู่ท้องทุ่งนาหรือว่าอยู่บนบ้านอยู่ไอ
เพราะว่า มันแล้วแต่ว่าจะเป็นหนูนาหนูบ้าน
อ๋อคือไม่เหมือนกันเหรอคุณพ่อ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนยังไงคือการกินความอร่อยก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม หรือว่าเขาไม่กิน
ใครกินหนูบ้านอ่ะ
เหรอเราไม่รู้ไง
ถ้ากินหนูบ้านกินหนูตลาดดีกว่า
เหรอ
ตัวเบลเลอร์หนูตลาดอ่ะ
เหรอ
ได้ หนูท้องนาก็กินข้าวไง มันก็จะดูสะอาดหน่อย
แล้วหนูกลางคืนเนี่ยชอบกินไหม
หนูกลางคืนเหรอ
อืม
ชอบตื่นมากินพวกหนูคืนเนี่ย ก็แกงในครัวเสียงดังรู้ว่าหนูตื่นมากิน
อือหือ อร่อยไหมล่ะ
ว่า
เดี๋ยวออกไปกินเดี๋ยวออกไปทำงานใช่ไหม ไปปลุกคุณเมย่ายังวันนี้ตื่นสายจัง ปกติจะเสียงเจ้าแล้วอะ
เอาถ่ายครับเดี๋ยวไปทำงานแล้ว
ทำงาน
รายการ400
อ๋อเหรอ
ตอนเย็นทำแกงส้มให้กินหน่อยนะ
อยากกินเหรอ เอาอย่างอื่นไหม
อะไรก็ได้
เอาแกงส้มเหรอเป็นแกงส้มอะไรอ่ะ
แกงส้มเขียวหวานก็ได้
<laughs> แกงส้มเขียวหวานมีที่ไหนล่ะ
แกงส้มมัน
แกงส้มมะละกอผักรวมหรืออะไร
นั่นแหละแกงส้มผักรวมมาเลย
แกงส้มผักรวมเนาะอันนั้นกล่องอะไรน่ะเห็นถือจังเลยถือทุกวันเนี่ยกล่องอันเนี้ยกล่องข้าวป่ะ ฮะ
ใช่
กล่องอะไรอ่ะ เปิดมาดูดิกล่องอะไรเนี่ย
โอ้เห็นแล้วจะตกใจอะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัดหนวดไง
จะบอกว่าเงินแสนสองแสนน่ะ
มีนี่มีที่ตัดเล็บ
โอ้โห
นี่มีแป้งนี่มีหวี
เครื่องสำอาง
นี่ แล้วก็ที่น่า ดูที่สุดก็คือกรรไกรตัดหนวด
ไหนดู อ๋อคิดว่าของเล่นเมย่า
นี่ใช้อย่างนี้เอา นี่
อ้าวทำไมเป็นยางอ่ะ
ก็ของเก่ามันหักเลย
เอา
นี่แล้วก็ใส่นี่
เดี๋ยววันนี้ไปห้างไปซื้อให้ไหมล่ะ
นี่ แต่มันต้องแหลมๆอย่างนี้ไง
มาลารู้
บางๆอย่างนี้แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้ไงเนี่ย
อ๋อเหรอ มาลารู้แบบไหนอ่ะ
นี่บางๆตัดหนวด
อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
นี่พี่แก
แล้วไอ้ที่โกนหนวดอ่ะ
ก็นี่แหละ การหนวด
อืมแล้วแปรงอ่ะ เอาไปทำไมในแปรงเนี่ย
แปรงนี่เหรอ
อือฮะ
แปรงนี่เอาไว้
อ๋อ
สารพัดสารเพเนี่ย
อืม
แล้วก็นี่ก็ยังใช้อยู่นี่
อะไรเนี่ย
กบเหลาดินสอ
<laughs> เอาไปขโมยของเมย่ามาปะเนี่ย เออ
มาดูทำไมเนี่ย
<laughs> ก็อยากรู้ไงคิดว่าของข้าว
ใช่ ตอนเย็นผมข้ามกลับมา
มาทำแกงส้มเนาะ
โอเค เดินหารองเท้าอีกแล้ว อยู่ไหน
คุณพ่อเมย่าไปไหนเนี่ยวันนี้ปกติเขาจะตื่นแต่เช้า
จะไปรู้เหรอ ยังไม่ตื่นมั้ง
จุ๊บเมียยังเนี่ยฮะ <laughs>
นี่คือชุดทำงาน
รีบกลับนะห้ามดื้อนะ
แล้วรีบยังไงทำงานให้เสร็จสิ
ทำงานให้เสร็จเสร็จแล้วรีบกลับนะ อย่าดื้อนะ ถึงแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้ย
รีบกลับมาจะไปลอยกระทงกับเมีย
โอ้น่ารักจังเลย แต่งตัวรอแล้วเนี่ย
โอ้ย ไอ้นี่ก็
แต่งตัวรอตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
เนี่ย เราต้องไปลอยกันตอนดึกหน่อยเพราะว่าไปตอนคนมันเยอะและอย่างคือเพิ่งเลิกรายการด้วย นะ
ดูดิแต่งหน้ารอตั้งแต่เที่ยง
นี่บรรยากาศในวัด ไผ่เหลือง วัดไผ่เหลือง นะ ก็มีมหรสพแค่เสียงเพลงนี้แหละ นะ
It's Friday night and you are beautiful. I am so lucky to be with you.
วันนี้คุณผู้ชายพามาทานข้าวค่ะพามาเลี้ยงข้าว เราลอยกระทงกันเสร็จแล้ว
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
ฮะ
ใจใครใจมัน
อ้าว